ครับกลับมาจับดาวหยิบล้านกันต่อทางช่องAHi Channel กรักเป็นประจำทุกวันมาแนะนำตั้งดวงให้ถูกดูดวงให้เป็นมาเห็นความสำเร็จส่องดาวให้เห็นเป็นเศรษฐีกันเลยจริงจริง ต้องมีทายกันว่า จริงๆด้วยนะโอ้สุดยอดเมื่อวานนี้ก็ เข้าไปสัมมนาออนไลน์นะเมื่อวานนี้ก็ถือว่าเต็มเต็มรับเต็มนะสัมมนาออนไลน์นี่ผมว่าถือว่าไม่พลาดแน่ใครที่พลาดสัมมนาออนไลน์ผมเนี่ยโอกาสที่จะรับเงินแสนเงินล้านนี่หายไปนะเพราะฉะนั้นท่านได้ท่านใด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  <laughs> ท่านใดที่ ประสงค์จะหยิบล้านกับเราก็ถ้ามี สัมมนาออนไลน์เมื่อไหร่ท่านเข้าไปเลยฮะหยิบล้านแน่นอนชัดเจนมากเมื่อวานนี้น้องเขาบอกโหอาจารย์ขนลุกจริงๆแต่รอบแต่ละรอบนี่ประเภทแบบ ชัดๆจัดๆนะเพราะฉะนั้นก็วันที่สิบเอ็ดเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะก่อนสงกรานต์เราจะ จิบกาแฟออนไลน์ก่อนนะจิบกาแฟออนไลน์นะครับจิบกาแฟออนไลน์ส่วนจิบกาแฟจริงๆก็วันที่สี่พฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดอันนั้นเราไปจิบกาแฟเป็นเรื่องเป็นราวแล้วก็เป็นสาระที่ในเรื่องของนานาชาติด้วยและก็เรื่องของรัฐบาลด้วยนะรัฐบาลของวันที่ สิบหกเมษายนเอ้ยสิบหกพฤษภาคมนะสิบหกพฤษภาคมเพราะฉะนั้นก็ไปเจาะตรงนั้นแบบ ชัดเจนมากๆเลยนะวันที่สี่ พฤษภาคมเราไปจิบกาแฟกันนะก็น่าจะรับได้อีกประมาณสัก นี่มาสิบสองแล้วนะแต่สิบสองนี่ถือว่าเหยียดเลยนะแล้วก็ขอมาอีกสี่ สิบสองมาอีกสี่ก็เป็นสิบห้าแล้วกันขอเป็นสิบห้าท่านนะนะก็จะได้อยู่สองแถวได้อยู่ครับตรงห้องนั้นสิบห้าท่านได้อยู่นะได้อยู่ก็ก็โอเคสิบสองนี่ก็เอียดแล้วนะแต่ว่าสิบห้านี่ก็โอเคพอได้สิบห้าพอได้นะเบียดขึ้นมาสิบห้าพอได้ก็มาอีกสี่ท่านนะ มาอีกสี่ท่านก็สมัครได้เลยนะครับสมัครได้เลยนะอันนี้ก็เรียกว่าเปิดโอกาสให้ท่านสมทบทุนนะก็ส่วนหนึ่งด้วยถ้าหากว่าท่านจะเรียนเองจิบกาแฟอาจารย์เชิญอาจารย์ไปจิบกาแฟเลยคนเดียวได้เหมือนกันนะคนเดียวได้เหมือนกันไปจิบกาแฟนี่แหละคนเดียวได้เลยครับอ่าก็โอเคนะท่านไปคนเดียวนั่นก็ดีเหมือนกันนะไปคนเดียวเลยก็เหมาห้องเลยไปคนเดียวเลยผมว่าก็ดีนะไปคนเดียวนี่ก็ถือว่าเงียบๆท่านอาจจะได้ความรู้อะไรที่เต็มเปี่ยมเลยนะคุยกันสองคนเนี่ยแต่ห้องมันเปิดนะท่านไม่ต้องไปกลัวนะห้องมันเปิดโล่งเลย <laughs> คือสบายใจได้นะก็เป็นร้านกาแฟเนี่ยถือว่าสุดยอดนะที่นี่สุดยอดมากนะก็เอาไปเลยนะผมว่าก็อย่างนั้นก็ดีนะอย่างนั้นก็ดีเลยนะท่านท่านได้รับเต็มๆเลยแต่ว่าไปวันที่สี่นี่ก็ประมาณสิบอ่าเอ็ดท่านนี่มาแล้วนะเหลืออีกสี่ท่านขาดอีกสี่ท่านเพราะฉะนั้นท่านก็สามารถสมัครไปได้ศูนย์หกสี่สองแปดแปดหนึ่งศูนย์ add ไลน์ก็บ้านหมอดูหนึ่งเก้าแปด บี เอ เอ็น เอ็ม โอ อาร์ ดี ดับเบิล โอ หนึ่งเก้าแปดนะครับส่วนวันที่สิบเอ็ดเมษายนนี้นะวันที่สิบเอ็ดเมษายนนี้นะผมว่าตั้งแต่เวลา สิบสี่นาฬิกาสี่สิบห้านาทีเป็นต้นไป อาจจะกำลังจะเลิกงานหรือการเลิกงานแล้วหรืออะไรก็แล้วแต่แดดร่มลมตกนะ สิบสี่นาฬิกาสี่สิบห้านาทีก็เลยเลทไปประมาณ สิบสามนาฬิกาได้นะครับก็เจอกันทางจิบกาแฟออนไลน์นะจิบกาแฟออนไลน์นี่ผมกะว่าน่าจะรับประมาณ สี่สิบเอ็ด ท่านนะนะท่านสามารถสมัครได้วัน ที่ สิบเอ็ดนะวันที่ สิบเอ็ด เมษายนจิบกาแฟออนไลน์นะจิบกาแฟออนไลน์คือท่านอยู่ที่บ้านท่านนั่นแหละก็ช่วยกันจิบกาแฟท่านใดที่ส่งอยากจะสมัครตรงนั้นก็ถือว่าตรงนั้นไปนะ ส่วนท่านใดที่สมัครไว้เขาก่อนแล้วนะสมัครไว้เขาก่อนก็ท่านก็จะได้สิทธิ์ในการที่เข้าไป สัมมนาออนไลน์ครั้งนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะสัมมนาออนไลน์ครั้งนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะเพราะฉะนั้นก็ก็จะเยอะเลยนะก็จะเยอะเลยนะเพราะฉะนั้นท่านใดที่ไม่เคยสมัครเลยไม่เคยเรียนเลยเขา เขาได้กันยังไงเขาเป็นยังไงหยิบล้านได้จริงหรือเปล่า จะมีเงินแสนเงินล้านกับเขาหรือเปล่าเนี่ยท่านไปจิบกาแฟออนไลน์เนี่ยผมว่าท่านได้หยิบแน่นอน หยิบแน่นอนการันตีได้การันตีจากคนที่ไปจิบกาแฟมาการันตีจากคนที่ไปมาเนี่ยผมว่าถือว่าสุดยอดนะใครที่ไปมาจิบกาแฟมาก็คอมเมนต์หน่อยก็ละสุดยอดก็พอนะเอาแค่สุดยอดก็พอนะไม่ต้องไปคอมเมนต์อย่างอื่นนะเอาแค่สุดยอดสุดยอดสุดยอดอย่างนี้นะวิชาสุดยอดวิชาสุดยอดอย่างนี้นะครับเพราะวันนั้นเราก็ไปถือว่ากลับมาก็ถือว่าเต็มเต็มอีกเหมือนกันนะนี่ถือว่าสุดยอดนะอันนี้คือว่างานไปจิบกาแฟนะก็วันวันที่สี่พฤษภาคมนะไปสิบเอ็ดท่านแล้วเหลืออีกสี่ท่านส่วนวันที่สิบเอ็ดเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี้จิบกาแฟออนไลน์ก็สมัครได้เลยศูนย์ หก สี่ สอง หก แปด แปด หนึ่ง ศูนย์อะไรก็บ้านหมอดูหนึ่งเก้าแปด บี เอ เอ็น เอ็ม โอ อาร์ ดี ดับเบิล โอ หนึ่งเก้าแปด นะครับตามนั้นเลยไปขอบคุณครีมน้ำมันมาบ้าอยู่หน้าใสเด้งดึงตลอดกาล น้ำมันมาบ้าอยู่ดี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 เด้งดึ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 ง โอ้สุดยอดสุดยอดนะอันนี้ก็ถือว่าสุดยอดเหมือนกันนะก็สูตรพิเศษนะสบู่นะสบู่สูตรพิเศษหน้าใสปิ๊งเนี่ยนะ ผมว่าอย่างที่อย่างที่ผมบอกเลยนะอย่างอย่างเมื่อวานท่านใดที่ได้ใบเขียวไปก็ถือว่าโอเคนะผมว่าก็ถือว่าสุดยอดนะลาวนี่ก็ถือว่าสุดยอดอยู่นะเมื่อวานเนี่ยทั้งสูตรทั้งผมวิเคราะห์นี่ถือว่ามาแบบเต็มประตูเลยนะแต่หกไม่มาก็จัดเต็มหกมาก็มาอยู่แล้วทั้งมาทั้งหกทั้งอะไรเนี่ยแหละที่วิเคราะห์ไปนะถ้าหกไม่มาก็หนึ่งแปด หนึ่งแปดเต็มเต็มเลยลงที่ลาวนะว่าเมื่อวานนี่ก็ถือว่าสุดยอดนะผมว่านั่นแหละครับคือเทวดาให้นะก็เรียกว่าเทวดาให้ดาวเข้าใจเทวดาให้ดาวเข้าใจท่านท่านก็ได้ประสบความสำเร็จแต่ว่าตัวท่านเองจะเข้าใจดาวแค่ไหน นะท่านต้องเข้าใจดาวด้วยนะเมื่อดาวเข้าใจท่านท่านต้องเข้าใจดาวแล้วท่านจะได้มากขึ้นท่านจะได้มากขึ้นถ้าท่านเข้าใจดาวท่านจะได้มากขึ้นอย่าให้ดาวเข้าใจท่านคนเดียวถ้าดาวเข้าใจท่านคนเดียวนี่โอ้โหมันเอาอารมณ์ไม่ถูกไงแต่ถ้าท่านเข้าใจดาวเมื่อไหร่ท่านจะได้แบบมหาศาลจริงๆอันนี้เรื่องจริงเลยนะเชื่อมั่นในแนวทางไม่เก้กังลังเลสงสัยตัดสินใจทันทีไม่รอคิดพูดดีต่อกันอย่างมั่นคงอันนี้เป็นแนวทางและฟังคิดติดตามพยายามทำความเข้าใจและไปถึงที่สุดนะครับอันนี้ฟังอ่าเขาเรียกว่าเรียนศึกษาเรียนรู้ดูจังหวะกะให้เป็นก็เห็นความสำเร็จได้ด้วยเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นการกะให้เป็นนี่เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดกะยังไงล่ะจะกะนี่มันเกิดจากความเชี่ยวชาญนะผมว่ากะนี่มันจะเกิดจากความเชี่ยวชาญหรือเกิดจากเขาเรียกว่าเกิดจากเซนส์ของท่านก็ได้แต่ว่าโดยปกติแล้วผมจะถือว่าให้เกิดจากความเชี่ยวชาญท่านเรียนไปจนเป็นผู้เชี่ยวชาญแล้วท่านจะมีฌานเองอะท่านเป็นท่านเรียนไปจนถึงผู้เชี่ยวชาญแล้วท่านจะมีญาณเองหรือมีฌานเองนะ อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด ถ้าหากเราไม่มีพื้นฐานในเรื่องของฌานเรื่องของอะไรมาก่อนท่านเรียนเลย ปฏิบัติเลยเรียนเลยปฏิบัติเลยแล้วแหละมันจะเกิดฌานกับท่านอย่างชัดเจนแน่นอนนะครับก็ศูนย์ หก สี่ สอง หก แปด แปด หนึ่ง ศูนย์อะไรก็บ้านหมอดูหนึ่งเก้าแปดวันที่สิบเอ็ดนี้นะครับสัมมนาออนไลน์ส่วนวันที่สี่พฤษภาคมก็สัมมนาจิบกาแฟจริงนะแล้วก็สามารถสมัครไปได้เช่นเดียวกันเหลือสี่ท่านนะวันที่สี่นะส่วนวันที่สิบเอ็ดเนี่ยก็ท่านสามารถสมัครมาได้เลยนะสมัครมาได้เลยสี่สิบเอ็ดท่านยังสามารถสมัครได้อยู่นะตามนั้นนะใครอยากสนับสนุนช่องรายการก็ตามนี้เลยธนาคารออมสินศูนย์ สอง ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ สาม สอง สอง สี่ หกอยู่ด้านล่างนะครับท่านก็สามารถสนับสนุนช่องรายการได้ว่าไม่ตามนั้นส่วนท่านใดที่จะเป็นกำลังใจให้ผมเป็นกำลังใจในการค้นคว้าศึกษาเรียนรู้ก็สามารถสมัครเรียนโหราศาสตร์แห่งความร่ำรวยทางออนไลน์ได้นะโหราศาสตร์แห่งความร่ำรวยทางออนไลน์ได้นะครับพิเศษสุดๆนะครับในสี่ชุดคัมภีร์รวยเนี่ยท่านสามารถที่จะเรียนและถอดรหัสได้จริงเรียนแล้วสามารถมีรู้ตัวล็อกตัวเป้าได้จริงเรียนแล้วสามารถที่จะรู้กำหนดจดเวลาเขาได้จริงเนี่ยคือลักษณะการสี่คัมภีร์ชุดสี่คัมภีร์เนี่ยท่านสามารถอย่างนี้ไงคือรู้ถอดรหัสออกมานะจับดาวให้ได้แล้วก็ลงให้ถูกอย่างเงี้ยนะถอดรหัสจับดาวลงให้ถูกแค่นี้ท่านก็ได้ตังค์แน่นอนอยู่แล้วท่านลงถูกแน่นอนนะถ้าเรียนวิชาชุดสี่ชุดวิชาคัมภีร์รวยนี่ท่านลงถูกหลักแน่นอนเลยนะครับก็ถือว่าเมื่อเช้าผมก็คุยอยู่ท่านบอกอาจารย์มันเต็มเต็มเลยคกๆอะไรไม่รู้ที่ไหนไม่รู้นะแต่มันเต็มเต็มเข้ากับยามเป๊ะเลยนะครับเข้ากับห่วงช่วงเวลายามเป๊ะเป๊ะเป๊ะเลยนะเพราะฉะนั้นก็ถือว่าอันนี้เป็นหลักอย่างหนึ่งเหมือนกันนะอ้าวไขปริศนาภาษาอะไรยามท่านก็รู้รู้ไปแล้วท่านก็สามารถที่เรียนรู้และแปลไปได้นะไขปริศนาภาษายามนะก็สามารถสมัครเรียนได้ฮะศูนย์ หก สี่ สอง หก แปด แปด หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ แอดไลน์ก็บ้านหมอดูหนึ่งเก้าแปดทักไปนะว่ากันไปทักไปตามนั้นนะครับก็อยากจะเรียนรู้อยากจะศึกษาให้มันจริงจังแท้จริงหาเงินได้จากดวงดาวอย่างที่จริงก็เรียนเลยครับเรียนเลยนะเรียนเลยนะส่วนคัมภีร์รวยก็รออีกนิดหนึ่งนะครับได้แน่นอนนะครับได้แน่นอนผมกำลังเอาเนื้อหาสาระเข้มข้นในเรื่องของเนื้อหาอยู่ก็เลยอาจจะช้านิดหนึ่งเพราะจะเขียนหนังสือแต่ละเล่มนี่ยาวเหมือนกันนะยากเหมือนกันนะเพราะว่าแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องจะคัดออกเป็นคำพูดก็ยากอยู่แต่ว่าคัดออกมาแล้วผมว่าสุดๆอ่ะคัมภีร์เล่มนี้ผมว่าสุดๆใครมีไว้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับใครมีไว้ไม่ผิดหวังแน่นอนก็สมกับที่ท่านรอนานนะ แต่ว่าท่านรอท่านก็เรียนรู้ไปแล้วนะท่านได้เรียนรู้ไปแล้วนะท่านใดที่เรารอคัมภีร์รวยท่านเรียนรู้ไปแล้วท่านเอาจากความรู้ที่ผมสอนสอนท่านไปนี่โอ้โหหาเงินได้มหาศาลแล้วหาเงินได้มหาศาลว่าคุณมันสุดคุ้มแล้วครับหาเงินได้มหาศาลจริงนะวิชาที่ผมสอนไปแค่ท่านไปจิบกาแฟตั้งแต่วันที่เท่าไหร่นั่นก็คือโอ้ก่อนนะจิบกาแฟก็ได้หลังจิบกาแฟมาแล้วสามสี่วันนี่ท่านโอ้โหได้ตลอดมันเกินคุ้มแล้วครับนะถือว่าสุดยอดวิชาที่ผมให้ท่านไปมันเป็นเป็นวิชาเงินล้านนะ มันเป็นวิชาเงินล้านจริงๆครับแต่ผมมาสอนท่านระดับเงินเงินร้อยนะเป็นวิชาเงินล้านจริงแต่ผมนำมาสอนท่านระดับระดับเงินร้อยอ่ะท่านคิดดูอย่างนี้แล้วกันนะนะหรือท่านจะเอาเงินล้านล่ะเรียนแบบหลักล้านเลยไหมอ่าเรียนหลักล้านเลยผมก็ชอบนะอ่าเนี่ยแล้วแล้วก็ถือว่ามันมีแนวโน้มที่สูงด้วยแต่ผมไม่อยากบอกว่าแล้วก็นี่ไม่อยากจะบอกไม่อยากจะบอกนะมันคือว่าเดี๋ยวจะหาว่าเราพูดโน่นนี่เกินไปไงท่านต้องเรียนรู้เองนะเรียนรู้เองวันที่สิบเอ็ดเรียนรู้เองแล้วมันหลักร้อยอะครับนะหลักร้อยกับแลกเงินหลักล้านนี่โอ้โหมันหลักร้อยแลกเงินหลักล้านนี่มันถือว่าโคตรคุ้มเลยนะโคตรคุ้มโคตรคุ้ม นะตามนั้นเลยนะว่าไปตามนี้เลยสุดยอดจริงๆนะวันที่สิบเอ็ดนะสัมมนาออนไลน์นะครับก็อย่าลืมศูนย์หกสี่สองแปดแปดหนึ่งศูนย์นะสมัครไปให้เต็มนะสี่สิบเอ็ดท่านอยากให้เต็มห้องสักทีหนึ่งหน้าสี่สิบเอ็ดท่านเนี่ยนะเอาให้เต็มนะวันที่สิบเอ็ดนะวันนี้วันที่แปดแล้วเหลืออีกสามวันนะครับก็ว่าไปตามนั้นนะแล้วเราก็จะสงกรานต์ยาวด้วยนะสงกรานต์ยาวด้วยนะสงกรานต์ก็พักผ่อนสงกรานต์พักผ่อนถ้าใครไม่อยากสงกรานต์พักผ่อนก็ท่านไอ้นั่นไปนะผมจะส่งให้ท่านล่วงหน้าไว้ก่อนนะสิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหกส่งให้ล่วงหน้าไว้เลยนะส่งให้ล่วงหน้าไว้เลยสิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหกส่งให้ล่วงหน้าเลยนะแล้วก็จะพักอ่าเขาเรียกว่าเขาเรียกว่าหยุดยาวหยุดยาวนะหยุดยาวหยุดยาวเพราะฉะนั้นสงกรานต์เราก็จะหยุดยาวนะตามนั้นด้วยเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นท่านไม่อยากพลาดสงกรานต์ก็ไปวันที่สิบเอ็ดอ่ะนะสัมมนาออนไลน์วันที่สิบเอ็ดท่านจะได้แพลตฟอร์มเอายาวไว้ถึงวันที่สิบหกเลยสิบเจ็ด สิบแปดเลยทั้งเดือนเลยก็ได้นะได้แพลตฟอร์มไว้ทั้งเดือนเลยสุดยอดมากนะวันที่สิบเอ็ดนะสัมมนาออนไลน์นะวันที่สิบเอ็ดสัมมนาออนไลน์วันที่สี่สัมมนาจริงนะสัมมนาจริงสัมมนาจริงสิบสี่ท่านสัมมนาออนไลน์สี่สิบเอ็ดท่านนะเออมันอยู่ลงล็อกลงลงล็อกพอดีเป๊ะเลยนะครับตามนั้นเลยนะ ว่าไปตามนี้อ้าวกลับมาดูวันนี้เลยนะวันนี้ก็ถือว่าเราอันดับแรกก็คือเราต้องไปดูสาย relate นะครับสาย relate ก็คือเป็นหลักการง่ายๆอยู่แล้ว ก็ถือว่าเป็นการพิจารณาเรื่องของตำแหน่งดวงดาวเรื่องของ relate นี่นะเขาเรียกว่าเป็นการพิจารณาตำแหน่งดวงดาวตำแหน่งดวงดาวมันเป็นยังไงอยู่ตรงไหนจุดไหนจุดไหนอะไรต่างๆนานามันเป็นอย่างไรเนี่ยก็เอามาให้ท่านดูตามนี้นะครับเนี่ยครับตามนี้ตามนี้ถ้าเกิดว่าวันนี้ก็อธิบายได้เล็กน้อยเพราะเนื่องจากว่าวันนี้เรามีแค่ตลาดนี้ตลาดเดียวนี่นะก็ตามนี้ครับเนี่ยอย่าง แอล โอ ดี เนี่ยผมถือว่าเป็นเลขที่จุดสำคัญมากนะเป็นเลขที่จุดสำคัญมากสามารถเอาไปผสมกับอ่าอ่าอ่าเขาเรียกว่าไตรดิจิตอลทรูดิจิตอลได้หมดเลยนะไอ แอล โอ ดี นี่ถือว่าเป็นเลขหัวใจนะเขาเรียกเป็นหัวใจนะแต่ว่าผมไม่ค่อยได้พูดถึงเท่าไหร่ แอล โอ ดี เนี่ยนะ แอล โอ ดี มันมาจากการหลายส่วนนะการวิธีการหาวิธีการคำนวณอะไรต่างๆนานามันจะมาจากหลายส่วนอยู่เพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องท่านต้องเรียนรู้ศึกษาอย่างแท้จริงถึงจะไม่มีโอกาสพลาดถ้าเกิดว่าท่านเรียนไม่เข้าใจปุ๊บเนี่ยโอกาสที่จะพลาดมีสูงนะ แอล โอ ดี เนี่ยผมถึงไม่ไม่ค่อยได้เน้นพูดเท่าไหร่นะแต่ว่าถือว่าเป็นตัวเลขที่ตำแหน่งเลขที่บอกโอ้โหมันว่ามัน สองร้อยเปอร์เซ็นต์ อะนะ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ อะแน่นอนชัวร์ปักตรงนี้นะ แอล โอ ดี นี่นะตัว แอล โอ ดี อย่างเดียวเอาวันนี้ แอล โอ ดี มันเจ็ดสี่หนึ่งใช่ไหมตัวเหมือนมันคือเจ็ดนะครับตัวเหมือนมันก็เจ็ดก็เจอเจ็ดอยู่แล้วเจอเจ็ดถ้าจะเจ็ดอะไรเจ็ดหนึ่งเจ็ดหกเจ็ดแปดเจ็ดศูนย์เจ็ดห้าอย่างนี้ก็ได้นะเจ็ดหกเราเจอสองครั้งนะเนี่ยตามสาย relate มันเนี่ยเจอหกนี้เราเจอสองก็เจ็ดหกเจ็ดห้าเจ็ดศูนย์เจ็ดแปดเจ็ดหนึ่งนี้ก็ได้นะเอาไปยิงกับตัวที่มันเป็น relate กันนะครับนะเอาที่เป็น relate กันเจ็ดก็คือเจ็ดหกนะเจ็ดศูนย์เจ็ดห้านะนี่คือตัว relate มันเลยนะตัว relate มันเลยตัว relate มันจริงๆคือเจ็ดหนึ่งอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ถ้าก็เรียนรู้เอาตามนั้นไปจังหวะตามนี้ไปแต่ว่าเจ็ดมันมีแนวโน้มที่จะลงนะเจ็ดมีแนวโน้มที่จะลงเพราะว่าเขาได้สายเขาเรียกว่าเขาได้เป็นสายของเขาด้วยเป็นสายของเขาด้วยวันนี้นะเจ็ดเขามีแนวโน้มที่จะลงอ่ะอันนี้สายเขาเรียกว่าสายอะไร อ่าเขาเรียกว่าเป็นสายอ่าอ่าวานไปแล้วกันก็สายนี่แหละ <laughs> สายอะไรนึกไม่ออก อ่าก็ตามสายเนี่ยสายอ่าสายวันสั้นสายวันยาวเนี่ยฮะสายวันยาวนี่จะเป็นสายวิเคราะห์นะก็เลยสายวิเคราะห์สายวันยาวด้วยเช่นเดียวกันอ้าวไปดูสายวันยาวสายวันยาวก็ตามเดิมนะเราก็เอาวันเวลาไปเกาะไปจับมาแล้วก็ได้ประมาณนี้ก็เจอตรงนี้ก็คือเจ็ดเจ็ดถ้าก็มาดูด้วยสายสายวันสั้นมันเจออะไรล่ะสายวันยาวเนี่ยมันเจออะไรท่านก็ดูถ้าก็ดูสายวันยาวเนี่ยมันก็เจออะไรบ้างนะครับท่านก็ดูไปตามนี้นะอ่าไปดูไปตามนี้นะครับเนี่ยสายวันโอ้ยทำไมไปโน่นนะครับอ่ะ สายว่านยาวเนี่ยใช่ไหมสายว่านยาวตามนี้เลยนะเนี่ยที่ผมทำให้สายว่านยาวนะครับสายว่านยาวก็ตามนี้ได้เลย นะสายวันยาวตามนี้ได้เลยนะครับแล้วก็ไปไปดูว่ามันเอ๊ะทำไมมันเป็นอย่างเงี้ยสายวันยาวทำไมมันได้อย่างเงี้ยถ้าก็ดูตรงเนี้ยอ่ะก็ดูลักษณะตรงนี้ครับสองกับเจ็ดทำมาเราได้ตังค์ใช่ว่านี่สองกับเจ็ดทำมาเราได้ตังค์แล้วก็สี่กับห้าเป็นโอเดสแล้วก็สี่กับสามเป็น ดี เจ อาร์ นี่ก็ ดี เจ อาร์ ยังเกิดยังเปิดให้ท่านเห็นอยู่นะ ดี เจ อาร์ เราเจอสี่ครับเจอสี่ตรงนี้มันเจอสองกับเจ็ดก็เจ็ดสี่สองสี่แค่นั้นเองครับเนี่ยเจ็ดสี่สองสี่เท่านั้นเองไม่มีอะไรเลยท่านก็หาเทพอรุณหาอะไรมาใส่ก็ได้สามตัวแล้วเจ็ดสี่สองสี่อ่าวิธีการคือเราเรานิ่งนิ่งให้นิ่งสองตัวนะท่านให้นิ่งสองตัวนะแล้วท่านจะบอกโอ้ยลืมตรงลืมตัดไม่ได้นะเพราะของเราหลักการเราคือคิดสองตัวก่อนสามตัวเป็นของแถมสี่ตัวเป็นของชำร่วยนะสองตัวเป็นของจริงนะก็เรียกว่าสองตัวนี้เป็นของจริงสามตัวเป็นของอ่าเป็นก็เรียกว่าเป็นของรางวัลสี่ตัวเป็นของสัมมนาคุณนะอ่าลักลักลักษณะอย่างเงี้ยท่านให้เข้าใจแบบนี้นะถ้าเข้าใจแบบนี้ท่านจะไม่คำว่าโอ้ยลืมตัดไม่ได้เลยนะถ้าใครบอกว่าลืมตัดนี่น่าตีนะเพราะว่าอย่างเมื่อวานมีคนบอกลืมตัดโอ้โหน่าตีมากเลยที่จริงมันก็ล็อกเป้านี่มันอยู่แค่ตรงนั้นนะครับไม่มีอะไรเลยไม่มีอะไรเลยเมื่อวานนี่ตามเป๊ะเป๊ะเป๊ะเลยนะนะก็ล็อกเป้าลาวด้วยก็ตามนั้นเป๊ะเลยไม่มีปัญหานะเอานี่สายวันยาวนะ ดี เจ อาร์ สามกับสี่ถ้าก็ดูสามกับสี่ก็ได้ติดสามกับสี่มีอะไรมันติดสามตัวเดียวนะในนี้มันติดสามตัวเดียวครับติดสามตัวเดียวก็จะมาสามไปแล้วถ้าก็ดูตามนี้แต่ว่าหากว่าเราจัดตามวิเคราะห์เจาะจัดตามระบบเราก็จะได้ห้าสี่อ่าไม่ใช่ห้าสี่อ่าห้าเจ็ดสองห้าสี่สองสี่เจ็ดอยู่ที่ประมาณนี้คือตามระบบเลยครับตามระบบถ้ามาตามระบบก็ลงตามนี้ได้เลยนะอันนี้สายหวานยาวสายหวานยาวนะสายหวานยาวส่วนสายหวานสั้นสายวิเคราะห์เจาะให้ถึงกึ๋นอะไรเนี่ยท่านต้องติดตามได้ทาง Executive Channel นะทำไมต้อง Executive Channel ล่ะเพราะ Executive Channel ผมขึ้นแล้วปรากฏว่าดวงดาวนี้เขานิ่งมากนิ่งมากแต่พอออกเป็นสาธารณะพวกดวงดาวมันก็นิ่งผมก็เลยจัดให้ไว้เฉพาะสมาชิกอย่างเดียวเทพท่านเข้าใจแต่ละบุคคลแต่ละศักยภาพของคนเทพก็ต้องเข้าใจแต่ท่านอยากจะได้แบบจะจะเห็นเห็นชัดๆหยิบล้านท่านต้องเพิ่มศักยภาพของตัวเองขึ้นมาหนึ่งคุณจริงๆมนุษย์เรามีศักยภาพอยู่ในตัวเองอยู่แล้วนะผมว่านะมนุษย์เราเนี่ยมีศักยภาพในตัวเองอยู่แล้วอยู่ที่ว่าท่านจะดึงศักยภาพของท่านออกมาอย่างไงบางคนก็ไม่ได้ไม่คิดจะดึงศักยภาพของตัวเองออกมาบางคนก็คิดว่าเอออย่างนี้ไรกว่าอย่างนี้ง่ายกว่าอย่างง้นง่ายกว่าคิดปวดหัวอะไรคิดปวดสมองลอกเพื่อนดีกว่าอะไร <laughs> ประมาณนี้ใช่ไหมแต่ว่าเราจะทำยังไงงั้นได้ตลอดพลังบางอย่างเขาต้องการความกระตือรือร้นของตัวเราเองครับเพราะฉะนั้นพลังบางอย่างต้องการความกระตือรือร้นเราเองเพราะฉะนั้นเวลาท่านได้โอกาสที่จะศึกษาเรียนรู้ในเรื่องของตำแหน่งดวงดาวที่จะนำที่จะทำให้เราร่ำรวยมหาศาลได้ท่านต้องศึกษา ท่านต้องเข้าใจศึกษานะครับต้องศึกษาเลยไม่ต้องไปจ้องออยู่ที่ตัวเลขไม่ต้องไปจ้องอะไรศึกษาให้เข้าใจและศึกษาเข้าใจแล้วท่านจะมองเห็นทะลุปูโป่งโป๊ะโป๊ะโป๊ะเหมือนคนมีญาณตาทิพย์เลยนะจบวิชาโสรสนี่ถือว่าโอ้โหสุดยอดมากมองทะลุปูโป่งได้เลยนะอันนี้เป็นหลักสำคัญที่สุดแต่ถ้าท่านไปจ้องอยู่ที่ตัวเลขตัวเลขอย่างเดียวบางทีไม่ได้ทำอะไรแล้วทำด้วยความอยากอยากรู้อยากเห็น อยากเข้าใจเนี่ยทำด้วยความอยากอย่าทำด้วยความโลภถ้าทำด้วยมันก็มันก็คงจะใกล้ๆเคียงกันนะนะถ้าทำด้วยความโลภมันคือโลภอยากได้ในสิ่งที่อ่ามันโลภอยากได้ในสิ่งที่เราไม่ได้หาไงมันก็ถือว่านั่นคือความโลภโลภอยากได้ในสิ่งที่เราไม่ได้หานั่นคือความโลภใช่ไหมแต่เราหาเพราะความต้องการของตัวเรานี่เขาเรียกว่าไม่เป็นความโลภนะเป็นความต้องการเป็นอะไรโยมนสิการโสมนสิการหรือโยมนสิการสักอย่างหนึ่งเลยท่านก็ไปแปลหาแปลเอาเองก็แล้วกันเนาะ ประมาณนั้นครับเพราะฉะนั้นการศึกษาเรียนรู้หรือความเข้าใจในหลักวิชาผมว่าเป็นสิ่งที่สุดยอดนะเป็นสิ่งที่สุดยอดเพราะว่าวิชาที่ผมถ่ายทอดให้ท่านนี่ถือว่าเป็นบรมวิชาจริงๆนะเห็นฟังแล้วขนลุกเห็นแล้วขนลุกมาจริงได้จริงแล้วก็หยิบล้านหยิบแสนได้จริงชัดเจนมากขอให้ท่านเรียนรู้แบบจริงจังแล้วก็เข้าใจและท่านจะประสบความสำเร็จได้เอกสิบ Channel นะสมัครไปนะศูนย์หกสี่สองแปดแปดหนึ่งศูนย์อะไรก็บ้านหมอดูหนึ่งเก้าแปดศูนย์สมาชิกเก่าที่ยังดูไม่ได้ก็ท่านก็แจ้งไปเช่นเดียวกันแจ้งไลน์ไปด้วยนะครับท่านจะได้เข้าไปดูได้นะครับเพราะว่าดูผ่านไลน์นะไอ้ไม่แจ้งแจ้งแจ้งอีเมลท่านไปด้วยมันดูผ่านอีเมลท่านต้องแจ้งไปนะพอแจ้งไปท่านดูไม่ได้ต้องแจ้งไปเลยนะครับตามนั้นละกันนะผมจะแก้ไขให้ให้ท่านดูให้ได้จนได้เลยนะครับท่านส่งอีเมลไปเลยนะครับอ้าวตามนั้นวันนี้ขอให้ทุกท่านมีความสุขสดใสยิ้มรับทรัพย์รับเงินล้านกันทุกคนโชคดีครับ